โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผม โอเคครับทุกคนเรามาเจอกันอยู่ในช่วงเวลา 1 ทุ่ม 15 นาทีนะครับวันนี้มาไวบ้างแล้วกันนะครับก็เจอเกมนี้นะครับแอดจะจัดให้เพราะว่ามี FC หรือคนดูขอมานั่นเองนะครับบอกว่าให้แอดขอเล่นเกม Showdown Bounty หรือ Bounty Showdown ค่าย PG นะครับก็น่าจะเป็นเกมนี้นะครับผม Wild Bounty Showdown ชื่อเต็มนะเป็นเกมแนวคาร์บอยนะครับค่าย PG นั่นเอง ทุนมา 1,000 นะครับผมเดี๋ยวจะซื้อ bet 5ไปก่อนแล้วกันเนาะไม่ต้องดูอะไรกันเยอะนะครับเกมนี้ไปลุ้นกันเลยดีกว่าเพราะว่ามันรู้กันหมดแล้วนะครับว่าเกมเป็นยังไงนะครับเพราะว่าตัวคูณเนี่ยมันมีดีที่ตัวคูณทุกคนแค่ 3-4 combo นี่ก็คูณเป็นร้อยแล้วว่าบอกเลยเกมนี้นะ อยู่ที่ว่าหน้าลายจะไหลไม่ไหลแค่นั้นเองนะครับ โหมาดอกนี้ถ้ามาหลังๆนี่ก็ได้อยู่นะเนี่ย เอาดิ scatter เกือบมาอีกอะเนี่ย สวย เอ้ยเอายา โอเค เงินรางวัลก้อนโตไปที่156ครับ อีก3รอบนะ จะได้กำไรไหมเนี่ยโอ้โหดอกนี้เรียบร้อยไม่ได้กำไรก็ไม่รู้ว่าไงแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าดอกต่อไปทำไมพลาด ดูดิอันนี้รางวัลเมกะนะครับผม2 4 4โหพลาดเฉยเอาเรียบร้อยมีต่อนะครับ กำไรมาแล้วครับเงินรางวัลก้อนโตไปอีก146รอบสุดท้ายครับโอเคทุกคนก็ยังดีนะครับได้มาประมาณ 200-300 นะ เกือบ300นะครับผมโอเคทุกคน ลองซ้ำดูแล้วกันเนาะ กดไปเลย บางทีล่อซื้อทุกคน สอนไหมสอนไหม สอนเถอะโอ้โหอีกนิดเดียวเองเมื่อกี้เห็นอยู่ โอ้รอบนี้โคตรโคตรเค็มบอกเลย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้โหดอกนี้576แล้วไปบอกเขาเค็มเป็นไงเราเอาแล้วไง มีต่อหรือเปล่า วายรอแล้วนะ จะขึ้นไป128แล้วนะเมื่อกี้ super mega ไปที่654ครับเอาแล้วไงทุกคน ไปบอกเกลือนะครับนี่แหละเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์นะครับ ตัวไปอีกทีครับผม ตัวไปอีกที พอได้เรื่องเลยนะครับเนี่ย โอเค เงินรางวัลก้อนโตนะครับจัดไปอีกดอกนี้ super mega ไปดิ488เอามันอยู่ทุกคนมันอยู่ เงินรวมนะครับ1166นะครับ <laughs> ถ้าอ่านแบบว่าอย่างนี้นะ116600นะครับผม อันนี้แค่ bet 5นะทุกคน คิดดู คิดว่าปั่นเองจะเข้าไหม ก็มีนะครับบางทีก็ มีสิทธิ์เข้าอยู่นะครับปั่นเองเดี๋ยวลองเปิดโทโบดูแล้วกันโชะโชะแชะ เนี่ยเกือบแล้วเห็นไหมเมื่อกี้ เอาเฮ้ยลุ้น scatter เฉยเลยไหลแล้ว มีมาต่อหรือปัดตัวไปอีกทีโอ้โหเฉียดไปครับ ไม่มานะ หน้าลายหน่วงๆแล้วอ่ะทำไมมันดูดนานจังเลย หน้าลายกว่าจะปล่อยลงมาโหดอกนี้เสียดายนะครับไม่มีตัวคูณที่แรกเอาเฮ้ยไหลอะไรเนี่ย โอ้โห bet 5เอาอยู่ว่ะทุกคนเกมนี้ นี่ขนาดลอง bet 5ดูก่อนนะเอาดูดิดูดิ <laughs> bet 5ก็ได้ถอนนะครับ เอาแล้วไงลุ้น scatter อีกหนึ่งตัวเท่านั้นชึบชึบชึบ ไม่มาก็ไม่เอาฮะไม่ให้ก็ไปต่อครับ ถ้าขึ้นเป็น combo แล้วเมื่อไหร่คือว่าจะได้คูณเนาะ คูณ4โอ้โห หลังๆก็คูณทีละ4นี่ก็เอาเรื่องแล้วนะ เอา มาสิครับ โอเคทุกคน 2,000 นะครับผมพอแค่นี้ดีกว่านะครับมองหน้าลายมันดูดนานมากเลยนะครับทุกคนเวลาดูดขึ้นไปเวลาจะปล่อยหน้าลายลงมาเนาะก็แอดไม่โลภนะครับได้กำไรเท่าทุนเท่าตัวนะครับผมไม่ใช่เท่าทุนเท่าตัวเลยขอบคุณFC หรือคนดูนะครับผมที่แนะนำมาให้ลองให้แอดเล่นก็ได้ถอนไปนะครับโอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันต่อๆไปนะครับผมอย่าลืมนะครับอุ้ย เดี๋ยวแอดประกาศไปยังเนี่ย ลืมไปเลยนะครับกิจกรรมแอดนะครับเดี๋ยวจะประกาศปิดให้นะครับทุกคนโอ้โหทำงานจนลืม <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับแต่ฝากไปกดติดตามเพจไว้ด้วยแล้วกันนะ 2morrow นะครับตามชื่อช่องเลยก็ขึ้นเหมือนกันโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะบายครับผม เดี๋ยวลองจัด bet 20ไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนเอ้ย bet 10ไปเลยแล้วกันนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไง แต่เหมือนหน้าลายมันมาอยู่นะเนี่ยเฮ้ยซ้อนหรือเปล่าล่ะเฮ้ยล็อกเลยโอ้โห ชึบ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 เรียบร้อยครับผมบวกไปอีก10ครับ20รอบมาเอาจนได้อะเนี่ย แต่มาดูว่าจะเกลือหรือไม่ <laughs> ฮู้ ทุกคนโอ้โห เรียบร้อยกำลังมาว่ะทุกคน บอกได้คำเดียวว่ากำลังมากำลังแตกกำลังแจกครับผม อันนี้แอดเล่นอยู่ช่วงเวลาทุ่มนึงเกือบครึ่งนะครับเอามาอีกแล้วเห็นไหมทุกคนยับยับไปดิเฮ้ยล็อกโอ้โหจริงด้วยครับผม สวยจัดนะครับตอนแรกแอดคิดว่าแอดจะเลิกอยู่ที่ 1,000 แล้วนะทำไปทำมาลองเสี่ยงดูนะครับ พอเสี่ยงแล้วได้แบบนี้ก็คุ้มจัดเลย เอา ไม่ต้องคอมโบก็ได้นะตอนนี้คือหมุนเราเหลือๆนะจ๊ะ <laughs> โอ้โหขาดตัว A ตัวเดียวนะฮะช่อง3เมื่อกี้ โอเค A มาอีกทีA มาอีกทีเอ้ยได้ตัว Y แล้วโอเคสวยตัวเขาให้ เรียบร้อยครับผมดอกนี้จัดไปอีก6เอ้ย800เลยเหรอ super mega นะครับ800เลยกลมๆไปต่อดีครับยังเหลืออีก18หมุน เอาแล้วไงทุกคน โอเคอยู่นะ เท่ากับว่าเราได้หมุน30รอบเลยนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับผม โคตรสุด เงินรางวัลก้อนโตนะครับ256จ้า โอ้โหดูดิแต่ละดอกแล้วทุกคน ทองอลาม ฮะ หน้าจอนี่แสบตาไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ขิง ขิง ขิงใครก่อน เจมา เจมานะไม่ใช่เจมานะครับผม ยังเหลืออีก8รอบมา ถือว่ายังไม่เกลือมากด้วย5รอบครับ เอามีซ้อนอีกไหมเนี่ยสปินจะหมดแล้ว <laughs> โอ้ทำไมหมวกไม่มาช่อง3มาเมื่อกี้ รอบสุดท้ายแล้วนะโอเค ให้แค่นี้เอาแค่นี้ก็ได้นะครับผมเงินรางวัลรวมนะครับ 2,296 ครับผม โหสุดจัดเลยนะครับเบ็ด10นะเนี่ย โอเคประมาณนี้นะครับผมก็ได้ถอนไปที่ 3,500 นะครับสำหรับเกมนี้แล้วก็จัดให้ดูแล้วนะครับสำหรับคนที่ขอมานะครับผมก็ช่วงเวลานี้คือไหลจริงๆนะครับผมคือตัวคูณนะกำลังคอมโบดีเลยนะครับณตอนนี้นะครับแล้วก็ free spin เราซ้อนนะครับอันนี้รอบนี้แอดซ้อนถึง2ครั้งนะครับรวมทั้งหมดจะเป็น30รอบนะครับผมโอเคครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันต่อๆไปนั่นเองนะครับทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามเพจแอดด้วยนะครับเป็นเพจชื่อเพจนะครับเป็นเพจ 2morrow นะครับสำหรับคนที่ติดตามใหม่นะครับอันนี้คนที่ติดตามอยู่แล้วก็มีอยู่แล้วเนาะก็ติดตามกันต่อไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันบายครับ